อย่างน้อยให้มองสอง scenario อีก scenario หนึ่งเป็น scenario อะไรครับ มันยังเป็นอย่างเดิมได้อยู่จำได้ไหมที่ผมมองว่ามองว่ามันเป็น wave ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กำลังลง wave สี่จำได้ไหม แล้วก็ลุ้นจบแล้วเดี๋ยวเราลุ้น wave ห้า คราวนี้ มันจบแล้วอะ ถ้าคนเรียน wave เขาจะรู้เลยว่าตีเส้น trend line สอง สี่เนี่ยมันคือมันจบแล้วมันเบรกแล้วเห็นไหมตอนเบรกนี่ผมรีบเตือนเลยนะเบรกแล้วนะเบรกแล้วนะไอ้เทรนขาขึ้นจบแล้วนะอ่าเทรดฝั่ง short ได้แล้วนะเทรดฝั่ง sell ได้แล้วนะอันนี้ผมส่งไปแล้วนะ ทุกคนได้หมดนะโอเคอ่ะเพราะมันไม่ได้เป็นความลับอะไรนะโอเค แต่คราวนี้ถ้าเรามองว่าเป็น wave สี่อันนี้เป็น wave ห้าได้ไหมเป็น wave ห้าได้นะอันนี้คือ wave ห้าจบแล้วด้วยนะ แต่เป็นห้าอะไรฮะห้าที่ไม่สามารถเบรกสามได้เขาเรียกว่าห้า failure โอเคไหม เออห้า failure มีเป้าขาลง เป้า wave ห้าจะอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะอันนี้ทางทฤษฎีเขาว่าอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่รู้นะ แสดงว่าถ้าคุณมองว่ามันเป็น wave ห้ามันยังมีเป้าขาลงรออยู่ เพราะฉะนั้นเด้งไปก็ sell โอเคไหม อ่านี่อยู่ที่คนกลยุทธ์ของคุณแล้วนะ